สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ก็เป็นมือวันที่เจ็ดเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เป็นงัว แม่ลูก คมหนึ่งแล้วก็เป็นงัว เพิ่งผสมไว้คมหนึ่งนะครับเด้อ ว่าได้หลายเดือนนะครับสมติดแล้วรับประกันท้องแล้วเนาะครับเนาะ แม่นี่นะครับผม ที่ผสมไว้อ้าวบักหำหน่อย หำบ่ทันใหญ่ ตัวนี้บ่แม่นลูกเพิ่นนะครับเด้อ แม่นี่เพิ่ง เออ เป็นงัว
ลูกสองดิ
ตัวลูกตัวที่สองลูกตัวที่สองนะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่นลูกตัวที่สองขาทอง มีแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณากับมีแม่ลูกแล้วก็มีแม่ทองเนี่ยเนาะครับเนาะรับประกันทอง เบิ้งใบเบิ้งหลอดเพิ่นก่อนครับ ตัวนี้แม่เพิ่นอยู่ไสเพิ่นสิว่า เบิ้งแม่เพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเพิ่นนะครับแม่เพิ่น เบิ้งตัวทองก่อนนี่นะครับแม่เพิ่น เปิดราคาไว้ซ้ำกันนะครับเนาะ เปิดราคาไปหกหมื่นเก้าพันครับ แม่ลูกก็หกหมื่นเก้าพัน แม่ท้องก็หกหมื่นเก้าพันครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับนะหกหมื่นเก้าพันนี่ นะครับลึงคอลึงท้องมัน เป็นงัวบดๆนะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ ลูกตัวที่สองที่ผสม ไว้ในท้องนะครับ จิบใบหูดำคอเข้าดำ จิมิดำครับผม เบิ้งไว้เบิ้งหลอดเพิ่นก่อนครับเพิ่นผสมพอพันธุ์ใดไว้เพิ่นสิว่า ให้เบิ้งน้ำแน่เพิ่นสิว่าเอาเบิ้งเลยครับ นั่นครับพอพันธุ์เพิ่นสติงเลเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ใบหลอดเพิ่น วันเดือนปีที่ผสมครับผม กำหนดคลอด สามสิบเอ็ดมีนา มีใบมีหลอดไว้ให้นี่ก็ หกหมื่นเก้าพันคือกันนะครับเนาะ นี่นะครับ แม่นี่นะครับนะรับประกันทองรับประกันขาทกขาถอน หางมกหางดอก รับประกันให้เนาะครับเนาะ หกหมื่นเก้าพันเบิดเท่านั้นครับส่งฟรี ทั่วภาคอีสานเฮาอีก ไปเบิ้งแม่ลูก ลูกภูกันครับ นี่ครับโอ้แม่ลูกลูกผู้ เปิดไว้ราคาไปซ้ำกันนะครับเด้อ หกหมื่นเก้าพัน ส่งฟรีทั่วภาคอีสานล่ะครับ ออกสไตล์ประมาณคือกันครับผม เนี่ยครับแม่ลูกคมนี่แหละ เรื่องคอเรื่องท้องแม่เพิ่นหลาย ตามนี้เลยเนาะครับเนาะเรื่องคอเรื่องท้องแม่เพิ่นก็ได้ คุณนะครับบักคำหน่อย นะครับตัวแม่เพิ่น มาโดนกับสมครับนี่ ว่าแม่นี่ลูกแรกนะครับเด้อ ลูกตัวที่สองก็ล้อผสมครับผม ตัวลูกคนตัวนี้ พอพันคุ้มฝูงจัดการนะครับเด้อ นี่นะครับแจกจ่ายลูกมาครับตามนี้เลยครับผม เอาหมดคำหน่อยตื่นอย่างวัน นั่นนะครับแม่นี่ เป็นแม่เพิ่น เรื่องคอเรื่องทองหลายอยู่ครับ หกหมื่นเก้าพันนะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ลูกแรกเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่อยู่ครับ ออกวัวดัวที่กันนะครับแม่นี่คอเข้าดำจิมีดำ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งสองตัวแล้วครับนะ แม่ลูกกับหัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะ ว่าขาดว่าเขินว่าเกินพอดีพอดีครับผม สี่หัวนมหนึ่งเต้าแล้วครับผม งวดที่หัวชายาวทุกตัวนะครับนะ ถ่ายทำคลิปลงไปให้ก็คือ หัวนมเพิ่นนี่สีขาดสีเกินหัวหัวชายอก็จะบอกเนาะครับเนาะ ว่าเต้านมเพิ่นมีเต้าเดียวทุกตัวครับ เมื่อไหร่เต้าเนาะครับเนาะบ่ซีบ่ซีเต้า หนึ่งเต้านมสี่หัวนมเอ้ย หนึ่งเต้าสี่หัวนมเหรอครับอ้าว โอ้ นักเรียนไปนะครับนักเรียน คนละครับจิมีเพิ่นเบิ่งเลยหางเลิกหางลามดีครับ คนละครับหางเพิ่น ทั้งเลิกทั้งลามเบิดเท่านั้นครับ ความสูงในเกณฑ์แม่เพิ่นนี่สิอยู่ สองตัวนี้สิอยู่ในเกณฑ์ร้อยสี่สิบแล้วครับเด้อ บวก บวกนิดน้อยลบนิดน้อยเนาะครับเนาะ แต่ว่าความสูงอยู่ในเกณฑ์นี้ครับผม ในเกณฑ์ร้อยสี่สิบเนี่ยครับ ลูกแรก เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่ครับ นะครับตัวลูกเพิ่น แจกใจลูกดีครับบ่ดีคุณนะครับ เบิ่งเอา ความย่นความย่อน หนังคอหนังทองเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับผมย่นอยู่เนาะครับเนาะบักเถิก บักเถิกน้อยนี่หำน้อยนี่ บักหำน้อยหำบ่ทันใหญ่นะครับนี่ซ้ำนี่ เบิ่งแม่นั่นเปรียบเทียบกันจะจ่อครับ นั่นนะครับแม่ แม่นี่ประกันท้องนะครับนะ รับประกันท้องรับประกันขาทกขาถอนหางมกหางดอก แม่นี่นะครับเนาะ ลูกตัวที่สองที่ผสมไว้ พอพันกับสติงเลเนาะครับเนาะ หกหมื่นเก้าพันส่งฟรี อยู่ภาคอีสานนะครับเด้อ เบิ่งแม่ลูกอีกทีนึงครับวันเอานี่ครับ ความใหญ่ความยาวความสูงกับพอๆกัน แต่ว่าแม่นี่ก็มีดีกรีที่ว่าได้ลูกแรกลูกติดได้ลูกติดเนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นก็สิได้สองเดือนย่างสามเดือนเนี่ยครับ สองสามเดือนเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่น เอาละครับขึ้นมาอยากได้โทรมานะครับเด้อ ในด้านจัดส่งกับฟรีครับผม ตามสไตล์ฮั้วเฉ่าเย่านะครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแหละครับ คลิปนี้ก็จบไว้ช่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ